你好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนภาษาจีนกับจางฮุยจิ้งเหล่าซือกันอีกแล้วนะคะ跟张慧静老师一起学中文นะคะวันนี้เราก็มาเรียนภาษาจีนกับ张慧静老师今天我们要来看วันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันคะเด็ก เดี๋ยวเราจะมาดู课本แบบเรียนกันนะคะของป.5 นะคะอูเหนียนจี ของป.5 เนาะ อ่ะเรามาดู课本อันนี้นะคะ เรามาดูเลี่ยนสีนะคะ课本แบบเรียนเราเปิด课本แบบเรียนขึ้นมานะคะมันจะมีเลี่ยนสีอยู่หน้านี้นะคะทุกคนหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่ซันสืออู่นะคะเรามาดูที่หน้าซันสืออู่วันนี้เราจะมาทำเลี่ยนสีแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่ะแบบฝึกหัดเรื่องอะไรนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดว่าเราจะมาเรียนรู้หรือทำแบบฝึกหัดเรื่องอะไรกัน组词成句组词成句เรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะวันนี้เราจะมาเรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะ อ่ะเราจะมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะอย่างเช่นข้อที่1เราซื้อจะ ยกตัวอย่างของตี้อีถีข้อที่1ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะแล้วเราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน อ่ะเขาให้ประโยคภาษาเขาให้คำศัพท์生词คำศัพท์ภาษาจีนอะไรมาบ้างคะเด็กๆ的什么你是爱好的คือของ什么คือ什么คืออะไร你เธอ นะคะ是คือ爱好งานอดิเรกนะคะอันนี้คือ生词คำศัพท์ที่เขาให้มาแต่ว่ามันยังเรียงประโยคไม่ถูกต้องเรามาเรียงประโยคให้ถูกต้องกันเลยซื้อยกตัวอย่างให้ดูนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ你的爱好是什么你的爱好是什么งานอดิเรกของเธอคืออะไรอันนี้คือตัวอย่างเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะเรามาดูประโยคต่อไปกันเลยข้อที่ อ่ะข้อที่นะคะหลังจากข้อที่ไปแล้วเหรอซื้อก็จะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนเองแล้วนะคะเรามาดู生词คำศัพท์เขาให้อะไรมามาดูข้อที่是的妈妈爱好听音乐นะคะ แค่ฟังแค่生词คำศัพท์เราก็สามารถเรียงประโยคในหัวเราได้แล้วใช่ไหมคะเราซื้อว่าทุกๆคนก็สามารถรู้แล้วแหละว่าประโยคนี้คืออะไรโอเค ประโยคนี้คืออะไรคะเด็กๆ รู้หรือยังประโยคนี้คืออะไรอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ประโยคนี้คือ มาม่านะคะมาม่า มาม่าเตอ 爱好是 是อะไรคะ听音乐นะคะ妈妈的爱好是听音乐งานอดิเรกของคุณแม่คืออะไรคะ งานอดิเรกของคุณแม่คือฟังเพลง ประโยคที่ถูกต้องก็คือ妈妈的爱好是听音乐งานอดิเรกของคุณแม่คือฟังเพลงนั่นเอง แล้วเอาประโยคที่ถูกต้องเมื่อกี้ที่เราซื้อแนะไปแล้วนะคะ ให้เอามาเขียนตรงไหนคะเด็กๆเอามาเขียนตรงนี้เติมให้เรียบร้อยนะคะ妈妈的爱好是听音乐นะคะ再来第三题ต่อไปข้อที่3第三เรามาดูเลย生词คืออะไร <coughs> 你เธอ做ทำ周末สุดสัปดาห์什么อะไร要จะ หรือว่าต้องการนะคะประโยคนี้เราจะมาเรียงประโยคที่ถูกต้องกันเลยพร้อมๆกัน ต้องขึ้นต้นด้วยอะไรคะโจม่อโจม่ออันนี้อันแรกเนาะเราเขียนอันนี้ไปก่อนโจม่อ你要做什么周末你要做什么周末你要做什么สุดสัปดาห์นี้เธอจะทำอะไร หรือสุดสัปดาห์นี้เธอต้องการอะไรอ่ะเด็กๆเรียงประโยคที่ถูกต้องลงไปนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราเรียงประโยคที่ถูกต้องลงไปในแบบฝึกหัด再来第四题ข้อที่四看看ดู电视ทีวี去ไป我ฉัน要จะ周末สุดสัปดาห์ ประโยคนี้ต้องเรียงเป็นประโยคที่ถูกต้องว่าอะไรคะเด็กๆโจม่อนะคะ เด็กๆขึ้นด้วยโจม่อก่อนโจม่อ我要去看电视周末我要去看电视วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปดูทีวี电视ทีวีถ้าเป็นโรงภาพยนตร์ล่ะ ถ้าไปดูหนังล่ะ电影周末我要去看电影สุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปดูภาพยนตร์周末我要去看电视สุดสัปดาห์นี้ฉันจะไปดูทีวีนะดูโทรทัศน์再来第五题第五题เรามาดูกันเลย生词饲养宠物饲养宠物เลี้ยงสัตว์妹妹น้องสาว喜欢ชอบ ประโยคที่ถูกต้องคือ妹妹喜欢饲养宠物妹妹喜欢饲养宠物น้องสาวชอบเลี้ยงสัตว์นะคะนำประโยคที่ถูกต้องมาเรียงตรงนี้น้องสาวชอบเลี้ยงสัตว์妹妹喜欢饲养宠物ง่ายไหมคะเด็กๆ很容易นะ我们在看课本可以一起看课本เด็กๆก็ไปดูรวมกัน กับ 课本แบบเรียนของ第四课บทที่4ได้เลยนะคะ完了我们的练习有5题แบบฝึกหัดของเราในวันนี้มี 5 ข้อนะคะ เราซื้อยกตัวอย่างไปให้แล้ว 1 ข้อ นอกนั้นเด็กๆก็สามารถทำเองได้โดยดูจากคลิปวิดีโอหรือว่า打开书第四课เปิดหนังสือไปบทที่ 4 แล้วสามารถเทียบกันดูได้เลยนะคะโอเคค่ะ วันนี้张慧静老师ก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานแบบฝึกหัดให้เราซื้อด้วยนะคะ今天我们就学到这里นะคะ วันนี้เราซื้อก็ เจอกันแค่นี้นะคะ再见บ๊ายบาย。